สวัสดีครับทุกคนผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม เกมนี้ชื่อว่า Fallout ก็ในเกมนี้นะครับ เราเนี่ยจะต้องรับบทเป็นนักผจญภัยนะครับ หลังจากที่โลกเนี่ยเกิดสงครามนิวเคลียร์แล้วนะครับ เราเนี่ยจะได้สร้าง shelter นะเป็น vault นะครับที่ปลอดภัยสำหรับเรา แต่เราก็ต้องออกไปหาอาหารออกไปหาคนมาเพิ่มนะครับ เพิ่มจำนวนประชากร แล้วทีนี้เนี่ยการออกไปเนี่ยมันก็ต้องไปเจอสัตว์ประหลาด เจอกลุ่มคนพวก raider นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมพร้อมเตรียมอาวุธให้พร้อมนะ แล้วก็ออกไปสู้กับโลกภายนอกครับผม ไปดูวิธีการเล่นกันได้เลย อันนี้เป็นหน้าตาของการ set up เกม Fallout นะครับ ก็เริ่มต้นมาถึงเนี่ยแล้วก็กางบอร์ดก่อนนะครับ แล้วก็วางของตามนี้ เดี๋ยวในคู่มือเนี่ยมันจะมีบอกแล้วนะครับที่หน้า set up เลยนะะผมให้ดู เกมนี้นะครับก็ตามที่ผมบอกไปนะคือธีมของเกมก็คือเราเนี่ยเป็นผู้รอดชีวิตหลังจากการเกิดนิวเคลียร์ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องออกไปประจนภัยตามที่ต่างๆ แล้วก็ไปสู้กับ monster บ้าง สู้กับพวกคนเถื่อนบ้างนะครับ raider ก็เป็นแบบพวกที่แบบมาปล้นสะดม หรือแม้แต่พวกแบบ mutant ต่างๆนะ แล้วเราก็จะมีการต้องไป encounter นะครับ ก็คือเหมือนกับไปเจอตึกร้างบ้าง ไปเจอแคมป์บ้าง ก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะครับ ไปซื้อของไปขายของ หรือแม้แต่ไปทำภารกิจต่างๆนะครับ เริ่มต้นมาถึงเนี่ยเราจะต้องวางบอร์ดตัวนี้นะครับไว้ที่หน้าของเรานะ แล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ย อย่าง ตัวที่ผมเลือกเนี่ยครับ ก็อย่างตัวนี้นะครับ น้องเนี่ยชื่อ Wastelander นะครับ น้องก็จะมาพร้อมกับอาวุธคู่ใจนะครับ คือเราเลือกตัวละครใช่ไหม แล้วเราก็เลือกว่ามันได้ของมาเป็นอะไรนะ ส่วน Player สองนะครับ ผมเล่นกับน้องไว้เมื่อวาน อ่า อย่างตัวเนี้ยชื่ออะไรวะ Brotherhood Outcast ใช่ไหม ตัวเนี้ยเขาก็จะมาพร้อมกับชุดนะครับ มันจะมีบอกอยู่ตรงบอร์ดตรงนี้นะว่า อ่า มีชุด มีของที่เราถือนะ ก็คือแบบอาวุธปืนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มี companion นะครับ ก็คือเพื่อนของเราก็จะมาวางไว้ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะสุ่มมา คือแบบเนี้ย อาวุธเนี่ยมันจะอยู่ช่องนี้ ชุดมันจะอยู่ช่องนี้ใช่ไหม ของ player คนนี้ นะครับ แล้วก็เราจะได้status เริ่มต้นนะ อันนี้ผมว่าผมต้องเอาออกหนึ่งตัว อ่ะ คือตัวเนี้ยมันจะมาพร้อมกับตัว A นะครับ จะเห็นอยู่ มันจะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับน้องผู้หญิงเห็นไหม เป็นตัว A นะครับ เราก็วางไว้ที่ตัว A อ่า อันนี้ใส่กลับคืนไปก่อน เมื่อวานเล่นค้างไว้ แล้วก็ตัวหุ่นยนต์นี่มันมาพร้อมกับตัวอะไรวะ ตัว I โอเค อันนี้กลับเริ่มต้นมา โอเค ตรงบอร์ดเนี่ยนะครับ อธิบายทีละ ทีละท่อนก่อน อ่า ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น เหมือนค่าพลังของเรานะครับ มันเป็นแบบค่า status อ่ะ ก็จะมีตัวตั้งแต่ตัว S ไปถึงตัว L ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากรู้มันคืออะไรเนี่ย ก็คือตรงนี้นะ มีอ่า strength perception นะครับ endurance charisma intelligence agility แล้วก็ luck นะครับ เวลาเกมเนี้ยเวลาเรา up level นะครับ สมมุติเราตีมอนเนี่ย มันจะไม่ใช่แบบว่า ขึ้นมาแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ คือมันจะกระโดด มันจะกระโดดมาตามตัวอักษรที่เรามีนะ คืออย่างเช่นอย่างเงี้ย ตัวผมเนี่ย แต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้อง อ่า ได้ไอตัว ตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับ ตัว ไอสัญลักษณ์เนี่ยมานะ ให้ อ่า จั่วสองเลือกหนึ่งนะครับ สมมติมาวางอย่างนี้ใช่ไหม C กับ A เวลาผมตีมอนแล้วผมได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นเนี่ย สมมติผมได้ อี เอ็กซ์ พี เท่ากับสองแล้วกัน มันจะไม่ใช่ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ มันจะขึ้นมาเป็น หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ แล้วรอบต่อไปถ้าเกิดผมอัพเลเวลอีกเนี่ย มันก็จะโอเค อัพเลเวลเพิ่มเป็นเลเวลต่อไปนะครับ ผมก็จะได้จั่วไอตัวอักษรมาอีกนะ จั่วสองเลือกหนึ่ง ถ้าเกิดว่าผมจั่วมา อ่ะ สองเลือกหนึ่ง สมมุติผมได้ตัว L กับตัว I ผมเอาตัวอะไรดีวะ ตัว I แล้วกัน ก็จะมาวางตรงนี้ แล้วเลเวลต่อไปของผมเนี่ยครับ มันก็จะมาเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยอัพเลเวล หลังจากนั้นถ้าเกิดผมเติมเป็นตัว L ไป เวลาผมจับเลเวลผมก็ต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วค่อยอัพเลเวล เข้าใจไหมครับ มันจะค่อยๆเพิ่มเลเวลมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ คือเหมือนกับ มันจะใช้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นในการเพิ่มเลเวล อ่าอธิบายอย่างนี้แล้วกัน อันนี้แค่ท่อน แค่ท่อนตรงนี้นะ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เหมือนเป็นฉายาของเราอะเหมือนเป็นถ้าเราทำภารกิจแบบว่า มันจะมีตัวโทเค็นบอกอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมัน มันเรียกว่าอะไร นะครับ มันเป็น trace นะครับ เหมือนเป็นแบบ เป็นฉายาอารมณ์ประมาณนั้นนะ เวลาเราเวลาทำ quest ต่างๆเนี่ยมันจะมี choice ให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่นแบบเราไปเป็น Idolize เป็น Verify นะครับ หรือว่าเป็นแบบ Super Mutant อะไรประมาณนี้นะ เราก็จะมาวางไว้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นค่าอ่าเลือดของเรานะครับ จะเห็นว่ามันมีเลข ศูนย์ ถึงเลข สิบหก นะครับ วางหมุดอันนึงไว้ที่ สิบหก วัน อันนึงไว้ที่ ศูนย์ นะครับ สีเขียวไว้ อันนี้คือค่า radiation นะครับ คือค่า radioactive คือค่า อ่ากัมมันตรังสี เพราะว่าเกมนี้อย่างที่ผมบอกไปว่า มันเกี่ยวกับโลกหลังจาก นิวเคลียร์ใช่ไหม เวลาเราเข้าไปในพื้นที่ที่มันเป็น อ่าขอบสีแบบสีเขียวอะ่ะ มันจะมีขอบอยู่บอกอยู่นะครับ ถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราจะติดกัมมันตรังสีนะครับ แล้ว เราจะต้องเอาไอ้หมุดเนี่ยขยับขึ้นมาทีละหนึ่งช่อง หรือแม้แต่สู้กับ monster ที่มันเป็นกัมมันตรังสีนะครับ มันจะมี monster บางตัวที่บอกอยู่ เวลาเราโดนมันกัดอะไรเงี้ยนะ เราจะโดน เพิ่มค่ากัมมันตรังสี แปลว่าถ้าเกิดว่าโดนคุณโดนกัดมาจากปกติเนี่ย max เลือดคุณคือ สิบหก ใช่ไหมครับ ก็คือเนี่ยหนึ่งถึงสิบหก ใช่ไหมมันก็คือ สิบหก หน่วยป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโดนกัดมาเรื่อยๆ สมมุติว่าคุณโดนกัดไปจนถึงเลข สิบ อย่างเงี้ย แล้วคุณไม่รักษาคุณเลยเนี่ย แปลว่า อี เอ็กซ์ พี คุณเนี่ยมันจะเต็ม max ได้แค่นี้ครับ แปลว่าถ้าคุณลดมาเรื่อยๆเนี่ย คุณสู้แล้วอ่า เอช พี คุณลดไปเรื่อยๆนะครับ ลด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 มาปุ๊บ คุณก็จะตาย เพราะว่า max เอช พี คุณน้อยลง เพราะฉะนั้นคุณเวลาคุณโดนกัมมันตรังสีคุณต้องรักษาเรื่อยๆ เพื่อให้แบบว่า คุณมี max เอช พี เยอะๆนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมันจะมันมีอธิบายต่อเนี่ยจะได้ เข้าใจมากกว่านี้นะครับ เกมนี้เนี่ยเริ่มต้นมาถึงเนี่ยเราต้องวาง map นะครับไว้ตรงกลาง แล้วก็วางการ์ดต่างๆ ที่เป็นแบบว่าการ์ดสำหรับการทำ quest การ์ดสำหรับของต่างๆ แล้วก็ตลาดนะครับ เราจะต้องมาเลือกก่อนว่าเราอยากทำภารกิจไหนนะครับ ภารกิจในเกมก็จะมีหลายภารกิจนะครับ อันนี้คือหน้าตาของภารกิจ แล้วมันจะมีบอกมาว่าเราเนี่ยจะต้องวางแผ่น tile นะครับไปในลักษณะไหน ซึ่งมันจะมีอยู่สองสีเห็นไหมมันจะเป็นความยากของแผนที่ต่างๆนะครับ แล้วก็เมืองที่ สุ่มเปิดมาเนี่ยจะมีสี่เมืองใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปิดให้มันถูกเมือง ซึ่งเขาบอกว่าโปรเจกต์แรกที่คุณควรเล่นนะ ที่เล่นแล้วง่ายที่สุดนะครับ เป็นแบบว่า basic ก็คือ The Commonwealth นะครับ เราเนี่ยจะใช้การ set up หน้าตาแบบนี้ อ่า นี่ตามแบบนี้เลย เหมือนกันเปี๊ยบ นะครับ แล้วก็เราเวลาเราเรา set up เสร็จเราก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง ด้านเนี้ยจะเป็นเป้าหมายของเกมนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยจะจบนะครับ ก็ต่อเมื่อเราอ่ะสามารถได้ค่า influence ถึงตามกำหนด หรือไม่ก็เกมดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ยเราจะวางไอ้ตรงนี้ เหมือนกับเป็นฝ่ายแบบ ฝ่าย resistance ฝ่ายอะไรอย่างนี้นะ อันนี้มันจะเป็นสองฝ่ายนะครับ คือฝ่ายแบบ The Railroad กับฝ่าย Institute นะครับ ถ้าเกิดว่า quest ของฝ่ายไหนเนี่ยที่มันแบบดำเนินลงมาถึงข้างล่าง จนถึงแบบท่อนสุดท้ายก่อนนะครับ ก็จะจบแล้วก็ อ่าเกมก็จะจบแล้วดูว่าใครได้คะแนนมากกว่ากันนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่แถบข้างบนสุดอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวเวลาทำ quest เนี่ยมันจะบอกเองครับว่าไอ้รูปดาวหรือรูปโล่เนี่ยมันจะขยับลงมานะครับ ว่าภารกิจไหนที่สำเร็จนะ อ่ามีอะไรอีกวะ วางเสร็จหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็วางหุ่นยนต์ไว้ด้วยครับ มันจะมีตัว monster นะ อย่างเงี้ยตัว monster ตรงเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์เราก็หยิบหยิบมาจาก พาวพายของ monster ของเรานะครับ โทษทีอันนี้เละไปหน่อย <laughs> เพราะว่ามือเดียวแล้วมันก็เละไปเละมานะ เราแยกไว้นะครับว่ามีกี่ประเภทนะ นี่เราสุ่มมานะ แล้วก็ไอ้ monster เริ่มต้นนี่เราเปิดไปเลยครับ เปิดหงายไปเลย เฉพาะแค่ตัวเริ่มต้นนะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีหนึ่ง แล้วก็เราได้ตัว ไอ้ตัวละครของเราใช่ไหมครับ อย่างผมใช้น้องตัวผู้หญิงเนี่ย เราก็วางไว้ครับ ถ้าเกิดว่าผมเป็น player แรกใช่ไหม ผมก็จะ วางก่อนหน่อยก็ได้ ถ้าอาจสมมติผมวางในแคมป์แล้วกัน แสดงว่า player สองเนี่ยเขาก็ต้องเลือกวางจุดอื่นนะครับ ห้ามวางจุดเดียวกับผม แต่ว่าต้องอยู่ใน map นี้นะเขาอาจจะวางตรงนี้ก็ได้ โอเค ทีนี้เราก็จะแยกนะครับ มันจะมี เอาเอาง่ายๆก่อนแล้วกัน ตลาด นี้ อันนี้คือ item ตลาดนะครับ เปิด สี่ ใบ แล้วเวลาเรามีการ discard หรือเติมเนี่ย เราจะเอาขวาออก แล้วก็ค่อยๆขยับ แล้วก็เติมแผ่นซ้ายนะครับ มันจะแบบ ล่นไปทางขวา นะ มี loot นะครับ แล้วก็มี อันนี้คืออะไรวะ อันนี้ก็เป็นแบบ item แบบของสวมใส่ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น vault เป็นห้องนิรภัย ซึ่งอันนี้เนี่ย เราต้องทำ quest ก่อนเราถึงจะเปิดได้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ ทำ quest แล้วมันจะได้ได้ของได้เงินได้อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เราเนี่ยภารกิจที่เราเริ่มเล่นเนี่ยครับ มันจะเป็นภารกิจ Commonwealth ใช่ไหม เราจะต้องเอาใบ สิบสี่ ออกมา นี่ไงหลังการเป็นแบบนี้นะ แล้วเอาใบ Commonwealth ออกมาครับ ซึ่งเวลาเล่นเนี่ย มันจะให้เราเริ่ม ต้นจาก quest ง่ายๆก่อน คือถ้าเราเริ่มฆ่า พวก Raider นะครับ ไอตัวสัญลักษณ์อย่างเงี้ย หรือว่าเราไปถึง Diamond City นะครับ quest Diamond City เนี่ย เราจะต้องเปิดการ์ดต่อไปมาเพื่อเป็น quest ต่อไปมาเปิดหงายไว้ตรงกลาง นะ แต่ตอนนี้เราเริ่มต้นมาแค่หนึ่งใบก่อน ถ้าสมมุติว่าคุณเริ่มฆ่า Raider หนึ่งตัวแล้วเนี่ย เราจะเปิดใบที่ สิบห้า กับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ออกมานะครับ แล้วใบเนี้ยเอาไปทิ้งไปเลยนะครับ ทิ้งถังขยะไปเลย <laughs> ซึ่งกองตรงเนี้ยมันจะมีมุมซ้ายบนเนี่ยครับ พวก quest เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าเลขอะไรนะ เราก็เอาเลขมาต่อ ถ้าเกิดว่าทำ quest ใบนี้เสร็จก็เอา quest ต่อไปมาเปิด ทำร่วมกันนะ ใครทำเสร็จก่อนก็เปิดต่อ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น encounter นะครับ คือ ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีแคมป์ที่แบบว่า encounter อยู่ สอง ชนิดนะครับ คือจะเป็นเป็นรูปเมือง นะครับ กับจะเป็นรูปแคมป์นะ ซึ่งไอ้แคมป์เนี่ยมันก็จะเป็นที่แบบว่าเหมือนมีคนอยู่เราจะไปซื้อขายของได้นะ ส่วนเป็นรูปเมืองเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบไปสู้ นะ เราเนี่ยเริ่มต้นมานะครับ เราจะต้องแยกกองก่อน เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะมีเลขกำกับไว้ด้านบนซ้าย นะครับ ส่วนไอ้กองเนี้ยจะเป็นกองที่เป็นรูปดาว แปลว่าเป็นกองเริ่มต้น นะเราก็สับสับสับใช่ไหมครับ แล้วสมมุติว่าถ้าคุณแบบ คุณไป ไปเจอพื้นที่อย่างเงี้ย ที่มันเป็นรูปอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเปิดมันมา แล้วเราก็ทำ quest ตามที่มันบอกนะครับ อย่างเช่น quest ใบเนี้ยมันบอกว่า เอ้ย ถ้าเราทำตาม ข้อหนึ่งอย่างเงี้ย เราจะได้ เปิด ไอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดมา รูปนี้นะ ศูนย์ศูนย์เจ็ดมาทำต่อ หรือว่า เอ้ย เอาศูนย์ศูนย์เจ็ดมาใส่ในกองนี้นะครับ เพื่อมีโอกาสเจอต่อ หรือถ้าเราทำ ถ้าเราแบบว่าเลือก choice สองเนี่ย เราต้องเติม ศูนย์ศูนย์แปด เข้าไปในกองแทน แล้วเราก็จะได้ของได้อะไรต่างๆตามนั้นนะครับ อันนี้คือหลักการของมันนะ ใบนี้ก็เหมือนกัน คือถ้าเราทำเสร็จเนี่ย เขาก็จะบอกว่า อ่า ให้ add เบอร์อะไร ให้ ให้ ไม่ ไม่ เดี๋ยวขอหา หาตัวอย่างก่อน อ่า อย่างนี้ ถ้าเราเลือกข้อสองปุ๊บ เราต้อง add เบอร์ ศูนย์ศูนย์สอง ของไอ้รูปเนี่ย เข้ามาในกองนี้เพื่อมาสับเล่นต่อนะครับ เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อ โอเค อันนี้ผมสอนแบบว่า <laughs> basic เลยนะ เพราะว่ากว่าผมจะเล่นเป็น ผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ประมาณหนึ่งนะครับ อ่า เมื่อกี้ที่ผมบอกไปใช่ไหม เมื่อกี้ผมข้ามนิดนึงนะ ตอนที่จัดบอร์ดเนี่ย แจกการ์ดอันนี้ด้วยนะครับ การ์ด Objective ของเราเนี่ย ซึ่งมันจะ random นะครับ แล้วเราก็เก็บไว้หนึ่งใบ อันนี้เป็นภารกิจลับของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำได้สำเร็จเนี่ย อ่าเราก็จะได้รางวัลต่างๆ หรือแม้แต่ว่าเราจะได้มีเป้าหมายว่าเราจะเล่นไปทางแบบว่าไปทางทีมไหน ระหว่างทีมเนี้ยระหว่างทีมดาวกับทีมโล่เนี่ยเราจะเล่นไปทางทีมไหนนะครับ ซึ่งในเนี้ยมันจะมีแบบสุ่มอยู่ แล้วก็สำคัญนะ ต้องดูด้วยว่ามันเป็นสำหรับกี่ player นะครับ เพราะว่าอย่างใบนี้เห็นไหมที่มุมซ้ายล่างนะครับ อุ๊โทษที มุมซ้ายล่างนะ คือมันมือเดียวไม่รู้จะชี้ไง นี่มุมซ้ายล่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราเล่น สอง คนก็เลือกแค่เฉพาะเป็นแบบหนึ่งบวกสองอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเล่น สามสี่ คนก็ใส่ใบเพิ่มได้ ไอ้ที่เหลือออกไปจากกองด้วย โอเค น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอธิบายต่อนะครับ ก็ทีนี้เรามาดูที่basic การเล่นของเกมนี้กันนะครับ อธิบายยาวยืดมาก สิบ นาทียังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลย ก็คือในการเริ่มเล่นเนี่ยเราจะเริ่มจาก first player ใช่ไหมครับ เราเนี่ยจะต้องเลือกนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้ อันนี้คือ action ที่คุณสามารถทำได้นะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ยคือการ explore นะครับ การ explore ก็คือเมื่อคุณอยู่ในแผนที่อย่างเงี้ย คุณจะสามารถเปิดแผ่นที่มันอยู่ติดกับคุณได้นะครับ อย่างเช่น action แรกผมอาจจะ explore ก็คือเปิดแผ่นนี้ ก็จะเปิดหงายมา อันนี้คือ explore action แรกนะครับ เราทำได้สอง action ใช่ไหม เราอาจจะทำ explore กับ explore ก็ได้ ก็คือแบบเปิดสอง map ถ้าผมเปิดสอง map ปุ๊บ แปลว่าผมจบรอบผมเลย แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ player สองเล่นต่อ action ที่ สอง ที่เราสามารถทำได้เนี่ยคือการ move นะครับ ซึ่งการ move ปกติเนี่ยหนึ่ง move จะ move ได้สอง สองช่อง อย่างเช่นว่าอ่าถ้าผม move ใช่ไหม ผมจะ move แบบ หนึ่ง สอง อะไรเงี้ย แล้วก็อีก action หนึ่งก็จะแบบ หนึ่ง สอง อะไรเงี้ยครับ ก็จะจบรอบของผม ประมาณนั้น อันนี้คือ action move ง่ายมาก แล้วก็ action move เนี่ยมันขัดจังหวะได้ด้วยนะ อย่างเช่นว่าอ่ายังไงดีวะ สมมุติว่าผมอยู่ช่องนี้แล้วกัน ถ้าผมใช้ action move ใช่ไหม ผมอาจจะ move หนึ่ง แล้วก็ encounter เพื่อเข้าไปในเมืองนี้ แล้วก็ทำทำ encounter ให้เสร็จ แล้วก็ค่อยกลับมา move สอง อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่เวลา move ต้องดูให้ดีนะ ถ้าเกิดว่าขอบเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ คุณจะติดไอ้กัมมันตภาพรังสี หนึ่ง หน่วย ถ้าเกิดเป็นขอบสีแดง เวลาจะเดินเข้าไปเนี่ย คุณใช้สอง สอง move ในการเข้าไป หนึ่ง ช่อง อ่ะงงไหม อย่างเช่นอย่างเงี้ย ขอบอย่างเงี้ยเป็นสีแดงใช่ไหมครับ มันเป็น terrain เวลาคุณจะ move มาตรงเนี้ยเท่ากับว่าคุณต้องใช้สอง สอง move เลย คือคุณเดินมาปุ๊บสอง move หลังจากนั้นคุณก็ทำอีกหนึ่ง action หนึ่งอ่า ประมาณนี้นะ สีแดงคือต้องใช้สอง move เพื่อเข้าไป แต่ถ้าเกิดไม่มีสีไม่มีอะไรก็คือเดินไปปกติครับ ใช้แบบหนึ่ง move หนึ่ง move ได้ action ต่อไปก็คือ quest นะครับ quest ก็ ก็คือ complete quest อ่ะ มันจะมี quest มาให้เรานะครับทำ quest หนึ่งครั้งก็คือนับเป็นหนึ่ง action แล้วก็การ encounter ก็นับเป็นหนึ่ง action เหมือนกันนะครับ การต่อสู้ก็นับเป็นหนึ่ง action แล้วก็สุดท้ายคือแคมป์นะครับ การแคมป์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเดินมาสมมุติว่าผมเดิน หนึ่ง สอง แล้วผมตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะแคมป์นะ ผมจะได้อ่า เอช พี ขึ้น สาม หน่วย นะครับ แล้วก็ item ที่ผมใช้ไปแล้วบาง item บาง item เนี่ยบาง item เนี่ยแบบอันเนี้ยมันใช้แล้วไม่เป็นไรใช่ไหมครับ แต่บาง item เวลามันใช้เสร็จมันต้อง tap เพื่อ exhaust มันจะเขียนอยู่นะว่าต้อง exhaust เมื่อคุณแคมป์เสร็จคุณก็สามารถ exhaust มันกลับได้นะครับ ก็คือแบบ activate มันกลับมา แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนกับคนอื่นได้ อันนี้คือ action camp นะครับ หลักๆก็จะมี action ประมาณนี้นะ คือมันทำได้คนละสอง action เอาง่ายๆ แล้วก็ มา ต่อ ไปที่ ถ้าเกิดว่าเราเล่นสองคนจบ อย่างนี้ดีกว่าสองคนจบนะครับ แล้ว turn มันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือเราจะเปิดใบต่อไป เดี๋ยวไอ้ใบเนี้ย ไอเนี้ยมันเป็น secret นะครับ เป็นเป็น mission ของเรา เราจะต้องวางคว่ำนะ ห้ามให้คนอื่นดู อันนี้ผมเปิดไว้ จะได้จะได้เข้าใจตอนสอน แต่จริงๆต้องปิด เวลาเราเล่นสอง player ใช่ไหมครับ สมมุติผมผมเล่นเสร็จ player สองเล่นเสร็จ เราก็จะเปิดใบนี้ต่อนะครับ เพื่อเป็นการเดินมอน คือเราเริ่มเดินคนก่อน เดินคนให้เสร็จ เดินคนให้เสร็จ แล้วค่อยเดินมอน เดินมอนเนี่ยเราจะเปิดใบ objective ออกมาใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะไม่สนใจข้างบนเลย เราจะดูแค่มุมขวาล่าง ว่ามันมีมอนอะไรเกิดขึ้นบ้าง อย่างเงี้ยมอนมันมีมันมีสามตัว นะครับ คือไอตัวตัวไอ ดี เอ็น เอ เนี่ย ซึ่งคือตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้ มันเดินมาหาเราไม่ได้ ตัวที่สองคือตัวอ่าแมลง ตัวที่สามคือตัวปีศาจ นะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยเราดูในช่องนะครับ มันบอกว่ามีแมลงเกิดขึ้น แปลว่า แมลงอยู่ตรงไหนบ้างนะ มันก็จะมา เกิดอย่างนี้ครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยที่เราเปิดเจอมันเนี่ย มันก็จะแค่เกิดนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หงาย แต่ถ้าเกิดว่ารอบต่อไปเนี่ยเราเปิดมาเจอมันอีก สมมุติมีแมลงอีก อ่า อย่างนี้นะ แมลงอีกรอบนึงเนี่ย มันจะหงายครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่องเดียวกันกับมันเนี่ย เราจะบังคับสู้กับมันเลย หรือบางทีเราอยู่คนละช่องกับมัน แต่ว่าสัญลักษณ์ของ monster เนี่ยเป็นรูปเป็นรูปแบบปืนอย่างเงี้ย มันมันยิงเกินได้หนึ่งช่องเนี่ย เราก็จะโดนบังคับสู้เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวผมอธิบาย action สู้ต่อแล้วกัน อ่า สมมติว่าผมสู้กับไอ้ตัวนี้นะ ขอขยับมาวางใกล้ๆก่อน สมมติผมจะต้องสู้กับไอ้ตัว อ่า Rad Scorpion นะครับ ก็คือแบบว่า Scorpion ที่ติด Radioactive นะ เขาบอกว่าผมจะสามารถทำ damage มันได้เนี่ย ก็คือจะต้องยิงให้โดนบริเวณ มือแขนสองข้างกับขาสองข้าง นะ แล้วก็หนึ่งเนี่ยคือเลเวลของมัน แล้วก็คือเลือดของมันด้วย คือ คือถ้าเกิดว่าผมยิงโดนแค่แขนหรือขามันหนึ่งครั้งมันก็ตายแล้ว นะครับ แล้วก็นี่ชื่อมัน อันนี้เป็นประเทศประเภทของมัน แล้วก็นี่เป็นความสามารถของมันนะครับ ผมก็ต้องทอยลูกเต๋าครับ สมมติว่าผมสู้สู้กับมันใช่ไหมผมทอยลูกเต๋าปั๊บ อย่างเงี้ย ผมยิงโดนไม่แขนก็ขามันใช่ไหม ลูกนี้โดน ลูกนี้ไม่โดน ลูกนี้ยิงโดนหัว ลูกนี้ยิงโดนตัว แสดงว่ามีลูกนี้โดนลูกเดียว นะครับ ตามหลัก basic เลยคือผมฆ่ามันได้แล้ว นะครับ เวลาฆ่ามันได้เนี่ยผมจะได้หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ พี นะครับ ผมก็จะขยับมาเป็นอย่างนี้ ขยับมาเป็นหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี อ่า ขยับมาเสียบไว้ แต่ว่าไอ้จุดๆอย่างเงี้ย จุดๆที่โดนอย่างเงี้ยครับ เป็นการโดนสวนกลับของมอน อย่างเงี้ยเท่ากับว่าผมโดนมอนสวนกลับเท่ากับสาม damage ผมก็จะต้องปรับ เอช พี ผมนะ จาก สิบหก ให้เหลือ สิบสาม เพราะว่าโดนไปสาม damage นะครับ ทีนี้เนี่ยประโยชน์ของพวก ซี ไอ เอ อะไรพวกนี้เนี่ย มันจะต้องดูนะครับว่าเราเนี่ยใช้อาวุธอะไรบ้างนะครับ คือบางอันเนี่ย อ่า อย่างเงี้ยอาวุธของผมเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเวลาสู้เนี่ยผมจะสามารถ exhaust อันนี้ได้ แล้วผมก็จะสามารถทอยลูกเต๋าใหม่ได้ เพราะว่าอย่างลูกเต๋าตัวเนี้ย ถึงแม้ว่าจะอ่ะลูกเต๋านี้ยิงโดนนะ แต่โดนสอง damage เอาลูกเต๋าตัวนี้แล้วกัน มัน มันยิงไม่โดนด้วย แถมโดนตีกลับด้วย ผมอยากจะทอยใหม่ ก็ทอยครับ อ่ะ ทอยมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะ ผมไม่โดนยิงละ คือผมยิงมันไม่โดน แต่ผมไม่โดนตีกลับ อย่างเงี้ยเท่ากับว่า damage ผมจะโดนแค่สอง ประมาณนี้ก็คือเป็น เป็นแบบว่าพยายามให้โดน damage น้อยลงนะครับ คือหลักๆก็คือเอาไว้ reroll เอาง่ายๆนะ เมื่อ เมื่อเรา level up ใช่ไหมครับ สมมุติว่าผม ผมตีไปแล้วมันแบบตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วมอนมันตาย แล้วผม level up เนี่ย ผมก็จะได้จั่วไอตัว ตัวอักษร ตัว status เนี่ยเพิ่มมาอีก สอง อันนะครับ อ่า A กับ I อ่า อย่างเงี้ย A กับ I เนี่ย ผม ผมมีแล้วมันซ้ำนะครับ อย่างนี้เนี่ย ผมก็เก็บ เก็บตัวอะไรก็ได้ครับ แล้วเวลาผมเก็บมาเนี่ย ผมจะได้ perks นะครับ perks คือเป็น skill พิเศษ ก็เป็น skill ที่เราถนัดนะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอา A หรือเอา I นะ อ่า เดี๋ยวผมขอเลือกก่อน เจอตัวไหนก่อน เอาตัวนั้น อ่ะ ตัว I แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือ Swift Learner นะ Level up keep for special token if you gain perk you cannot choose Swift Learner ก็คือมันจะเป็น item นะครับ ที่เรา อ่า ใช้ได้นะครับ มันจะเอาเก็บ เก็บไว้ที่เรานะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตอนไหนก็ได้นะครับ ใช้ได้หนึ่ง หนึ่งรอบนะ สมมติผมใช้ปุ๊บ มันก็จะมีความสามารถตามนั้น อย่างเช่นแบบนี้คือถ้าเรา discard ปุ๊บ เราก็จะ level up นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเก็บโทเค็นได้สองอันเลย อ่ะ เดี๋ยวดูตัว A บ้างดีกว่า ตัว A อยู่ไหนวะ ตัว A ตัว A อ่ะ อย่างนี้ตัว A อย่างนี้เป็น skill ที่เรียกว่า sneak นะครับ โอ้ยาวเลยว่ะ Until the end of your turn, enemy in your space do not prevent you from performing action. ก็คือไอ้พวกแบบมอนที่ aggressive มันก็จะไม่มาตีเรา คือถ้าเรา discard ใบนี้นะ เราจะสามารถ sneak ได้นะครับ จน จนถึงรอบหน้าเนี่ย เวลามอนมันเดินมา มันจะไม่มาตีเราประมาณนั้น ก็คือแบบเราย่องอะประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ action girl action boy นะครับ discard to perform two additional action ก็สมมุติเราได้ perk อันนี้มาใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ปุ๊บเราสามารถทำ action ได้อีกหนึ่ง action ในรอบของเรา อ่ะ อันนี้ อันนี้อธิบายง่ายกว่าเลย น่าจะใช้ใบนี้นะ ก็ตามนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหยิบมาแล้วมันดันตรงพอดี เราก็เลือกเอาหนึ่งอันนะ เพื่อหยิบ perk นะครับ อันนี้ก็เก็บกลับไป โอเค นี่คือการ level up นะครับ แล้วก็มอนเนี่ย เวลามันตายเสร็จเราก็ออกไปใช่ไหมครับฆ่ามันตายเสร็จมันก็ออกไป แต่ถ้ารอบหน้าเนี่ยเราเปิดไอ้ใบนี้ใช่ไหมครับ สมมติเล่น player หนึ่ง player สองจบแล้วใช่ไหมแล้วเราเปิดมาแล้วเราเจอมอนอีกอย่างเงี้ย ตัวผมตัวผมอาจจะแบบเปิดไอ้นี่บ้าง เปิดอันนั้นบ้าง แล้วผมอาจจะเดินมาอย่างนี้ละ มอนมันเกิดต่อนะครับ คือถ้าเกิดว่า เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่แมลงนี่หว่า มันเป็นรูป raider นี่หว่า คือถ้าเกิดว่าเราเจอสัญลักษณ์ของมันเนี่ย แล้วถึงแม้เราจะฆ่ามันตายแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาเปิด มันจะกลับมาเกิดอีก แต่มันยังไม่เปิดนะ มันต้อง มัน มันคือเปิดครั้งแรกเนี่ย เจอสัญลักษณ์ครั้งแรกเนี่ย คือมันเกิด เกิดแบบคว่ำ แล้วสัญลักษณ์ที่สองเนี่ย มันถึงจะเกิดแบบหงาย ส่วนในตัวที่มันหงายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเจอสัญลักษณ์มันอีกอย่างแมลงตัวเนี้ย มันจะเดินเข้าหาคนที่อยู่ช่องใกล้ที่สุดครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ตัวเนี้ยใกล้กว่า มันจะเดินขยับมาหนึ่งช่องนะครับ เพื่อเข้าใกล้มาหาเรา แล้วถ้าเกิดว่า ไอ้ตัวไหนที่มันแบบ มันเดินแล้วมันแบบโป๊ะมาตรงกับช่องเราพอดีเนี่ย เราต้องสู้กับมันเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้ถึงรอบ รอบหน้านะ คือแค่ คือแค่แบบว่าไอ้เกิด เปิดการสถานการณ์มา แล้วมอนมันเกิดหงายแล้ว แล้วมันเดินมาช่องเราพอดีเนี่ย เราต้องบังคับสู้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็โอเค เดี๋ยวอธิบายเรื่องสัญลักษณ์หน่อย อันนี้เป็นคลิปที่แบบ ยาวมาก โอเค ตรง enemy abilities นะครับ ตรงนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ ตัวนี้คือ aggressive นะครับ แปลว่ามันจะเดินเข้าหาเรา แล้วถ้าเกิดว่ามันเดินมาถึงช่องเราปุ๊บเนี่ย บังคับสู้เลยนะครับ ตัว armor เนี่ย แปลว่าเวลาเรา เวลาเราตีมันเนี่ย เราจะต้องใช้ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ใช้ damage เพิ่มขึ้นหนึ่ง loot เนี่ย แปลว่าพอเราฆ่ามันเสร็จนะครับ เราจะได้จั่วของจากกอง loot นะครับหนึ่งใบ แล้วก็มาดูว่าของเนี่ยเป็นอะไร อย่างเช่น สมมติว่าผมเปิดมาเป็นใบนี้เนี่ย มันจะเป็น companion นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นแบบสัตว์เลี้ยงเรา มันจะมีประโยชน์ต่างๆ หรือถ้าเปิดมาเป็นใบนี้ ก็จะเป็น item ยานะครับ ใช้แล้วก็จะสามารถ reroll ได้นู่นนี่นั่นนะครับ มันก็จะมี item หลายแบบ ถ้ามอนตัวไหนมีสัญลักษณ์ radiation นะครับ เวลาเราโดนตีหนึ่งทีเนี่ย เราก็จะโดนติดค่ากัมมันตรังสีเพิ่มไปหนึ่งนะครับ ถ้ามอนตัวไหนที่เป็นรูปปืน มันจะเป็นมอนที่ตีไกลนะครับ แล้วเวลามอนที่ตีไกลเนี่ย อ่า มันบอกว่าถ้าเราสู้กับมัน แล้วเราอาวุธเราเนี่ยไม่มีอาวุธที่เป็นรูปปืนนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่มีอาวุธที่เป็นรูปปืนอย่างเงี้ยอยู่ในตัวเนี่ย เราเนี่ยจะโดน damage เพิ่มมากขึ้นหนึ่งเวลาสู้กับมัน อย่างเช่นว่าผมทอยลูกเต๋าแล้วผมโดน damage สามก็จะโดนเป็นสี่นะครับ เพราะว่าเหมือนเราเราโดนมันยิงอ่ะ มันยิงไกลกว่า ส่วนมอนตัวสุดท้ายที่สัญลักษณ์นี้นะครับ retreat เนี่ยแปลว่าถ้าเราฆ่าไม่เสร็จนะครับ ในรอบในรอบหนึ่งเนี่ย ถ้าเรา fail to kill มันเนี่ย คือไอ้มอนตัวนี้เนี่ย มันจะ inactive มันจะแบบปิดคว่ำกลับไปครับ ก็คือมันจะหนี คือฆ่าไม่ตายในรอบเดียวมันจะหนี เราต้องรอมันเปิดใหม่แล้วก็มาสู้กับมันตอนมันเลือดเต็มประมาณนั้นนะครับ ก็ เป็นเรื่องของ monster นะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จนจบเกมนะ เวลาเราทำพวกนี้มันจะได้ influence ด้วยใช่ไหม แล้วก็พวกพวกการ์ด encounter ต่างๆ ใช่ไหมครับ เราก็ดูว่าถ้าเราเล่นคนเดียวนะ สิบเอ็ด influence ก็จบชนะนะครับ หรือสอง player สาม player สี่ player นะครับ ได้ สิบ ได้ เก้า ได้ แปด ใครถึงก่อนก็ชนะ ทุกครั้งที่เราตายนะครับ เราจะมาเกิดที่แคมป์นี้นะ แล้วเราก็เดินมาใหม่นะครับ มีอะไรอีกว่า น่าจะ น่าจะพอๆประมาณนี้แหละนะครับ เป็นการอธิบายแบบแบบคร่าวๆแล้วกันนะ อันนี้เป็นหน่วยเงินของเกมนะครับ เป็นเป็นฝาโคล่านะ แล้วก็ตัวมอนอะไรต่างๆ ก็ผมว่าน่าน่าจะน่าจะเอาไปเล่นได้แล้ว ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับของการเล่น Fallout นะ จริงๆ มันเหมือน Basic Action มากกว่าที่ผมสอนไปนะครับ แล้วก็แบบสอนข้ามไปข้ามมานิดนึงนะ แต่ว่าถ้าใครมีคำถามอะไรลองถามผมมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าดูคลิปเล่นทั้งหมดแล้วน่าจะพอเล่นได้เองนะครับ มันหลักๆก็คือต้องอ่านเนื้อเรื่องแหละ มันต้องอ่านว่าเวลาไป Encounter แล้วมันเจออะไร หรือว่าทำ quest แล้วเจออะไรนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ ขาดอีกไม่กี่สิบนะครับ จะครบ หนึ่งหมื่นสามพัน subscribers แล้วนะครับ แล้วก็เป้าหมายของเราในปีนี้คืออย่างน้อยสัก หมื่นห้าพัน <laughs> ยาก ยากหน่อย แต่ว่าเราต้องไปให้ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย โอ เอ Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน